สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับนะวันนี้ก็มาวัดสายตานะครับนะศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับนะประจำวัน พุธที่ 11 มิถุนายน 2568 นะครับนะณเวทีมวยราชดำเนินนะเริ่มชกตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไปนะครับนะถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you นะครับนะกด 24 นะครับนะก็ ชอบอยู่มี2ช่วงนะครับนะผมชอบช่วงที่2นะครับนะมีทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับนะแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะอย่าลืมนะครับนะกดแชร์กด Subscribe นะกดแจ้งเตือนกดไลค์นะครับนะถ้ากดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะคุณจะได้รับชมความมันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับนะก็ฝากกดพวกนี้เพื่อเป็นกำลังใจผมให้มีแรงดำเนินการคลิปต่อไปแต่กระดิ่งตัวสำคัญนะคุณจะได้รับชมมวยเด็ดจากผมนะทีเด็ดจากผมนะถ้ากดกระดิ่งไว้นะครับนะก็ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มซุปเปอร์ VIP มีทั้งหูดังๆนะมีทั้งเซียนใหญ่ๆภาคตรงจากสนามนะครับนะมวยหูดังๆนะ มีหมดซิกกรรมการอยู่ฝั่งไหนอะไรอยู่ฝั่งไหนมีหมดนะครับนะ แอดย้ำนะครับมีแอดนำหน้า SM888 ย้ำนะครับแอดแล้วก็ใส่แอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย SM888 นะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะกลุ่มซุปเปอร์ VIP นะครับนะมาครับนะ ก็ชอบอยู่4ตัวนะชอบอยู่4คู่หลักๆนะครับนะ คู่แรกเป็นทางด้านเจ้าขงเบ้งนะเจอกับทางด้าน ไวเลิศมีนะโยธินนะครับนะชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะคู่ที่2เนี่ยเป็นทางด้านเจ้าเทพสั่งปราบเจอกับทางด้านเจ้า เก้า PK แสนชัยหรือว่ามงคลเพชร PK แสนชัยเดิมนะครับนะแล้วก็เป็นทางด้านเจ้าฉัตรชัย ISS ยิมเจอกับทางด้านเจ้า9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งนะแล้วคู่เอกก็เป็นทางด้านเจ้าโมฮอคเงาะบางกะปิเจอกับทางด้านเจ้าสองฝั่งโขง FA Group โอ้โหผ่านมวย3ยกมาทั้งคู่นะครับนะคู่นี้นะมาเริ่มทางคู่แรกกันก่อนเลยนะครับนะคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านเจ้า ขงเบ้ง สอทองภูบาลนะครับนะเป็นนักชกจากจังหวัดฉะเซิง เซานะครับนะ เจ้าของส่วนสูง 165 เซนอายุ 24 ปีนะครับนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งนะเป็นมวยขวามวยฝีมือมวยหมัดนะ ก็ซ้อมที่สีโอปอนะครับนะเป็นมวยเข่านะเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงบูดุดันนะครับนะมวยตัวนี้นะ ส่วนมาดูทางคู่ชกของเขาก็คือทางด้านเจ้า ไวเลิศมีนะโยธินเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะเจ้าของส่วนสูง 168 เซนอายุ 25 ปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งนะเป็นมวยที่ครบเครื่องนะซ้อมที่มีนะโยธินนะครับนะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเตะหนักแรงต่อย ขวางหน้าใช้ได้หลักเหลี่ยมดีนะครับนะมวยตัวนี้ถามผมว่าคู่นี้ผมชอบใครระหว่างเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลเจอกับทางด้านเจ้าไวเลิศมีนะโยธินเนี่ย ถามผมคู่นี้ผมชอบใครส่วนตัวผมมองไปที่เจ้า ไวเลิศมีนะโยธินนะผมมองว่า เรื่องเก๋าเรื่องอะไรแบบนี้นะเขาใช้ได้นะแล้วปลายแข็งแรงนะครับมวยตัวนี้ปลายแข็งแรงนะปลายแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมใช้ได้นะคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้าไวเลิศมีนะโยธินนะครับนะส่วนคู่ที่2นะเทพสั่งปราบนะ แก่วินยิมนะครับนะเจอทางด้านเจ้า เก้ามงคลเพชร พีเคแสนชัยหรือว่าชื่อเดิมมงคลเพชรพีเคแสนชัยนะมาดูทางด้านเจ้า เทพสั่งปราบก่อนนะครับนะเทพสั่งปราบเนี่ยเก๋าอยู่แล้วคู่นี้มวยเก๋าทั้งคู่เทพสั่งปราบเนี่ยมาจากจังหวัดสงขลานะเจ้าของส่วนสูง170 เซนอายุ 26 ปีนะครับนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะครับนะเป็นมวยขวามวยเข่าแม่นยำใช้ได้นะครับนะเป็นแบบ บูดุดันนะมวยตัวนี้บูดุดันขยันสู้อดทนนะปลายแข็งแรงนะปลายแรงอ่ะปลายแบบมีแรงสู้มีอะไรนะไม่ฮึดไม่หมดนะครับนะมวยตัวนี้ส่วนเจ้า มงคลเพชรเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะมวยตัวนี้ก็ชกมาไม่ต่ำกว่า100 ไฟเหมือนกันนะครับนะเจ้ามงคลเพชรเนี่ยเป็นมวยซ้อมพีเคนะครับนะปลายแข็งแรงเหมือนกันนะแต่ พวกลูกอึดลูกทนผมยังมองว่าสู้เทพสั่งปราบยังไม่ค่อยได้นะครับนะเจ้ามงคลเพชรเนี่ย เอ้ยเขาชื่อก้าวนะแต่ผมเรียกมงคลเพชรนะผมเรียกติดปากแล้วเจ้ามงคลเพชรเนี่ยลูกอึดลูกทนผมยังมองว่าสู้เทพสั่งปราบยังไม่ได้นะคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเทพสั่งปราบนะครับนะผมมองว่าอึดทนดีฝ่านะ ส่วนคู่ที่3นะเจ้าฉัตรชัย ISS ยิมเนี่ย เจอกับทางด้านเจ้า9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งเนี่ยนะครับนะเจ้าฉัตรชัยเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะเจ้าของส่วนสูง170 เซนนะอายุ 25 ปีนะครับนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งมวยฝีมือนะครับนะ ซ้อมที่สิทธิ์ยอดธงนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าฟันศอกได้นะครับนะมวยตัวนี้นะแข็งแรงเลยมวยตัวนี้แข็งแรงนะมาดูคู่ชกของเขาก็คือเจ้า9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับอายุ 22 ปีเจ้าของส่วนสูง 178 เซนนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่า 50 ครั้งนะเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะครับนะ ซ้อมที่สิทธิ์กำนันเหน่งชัยนาทนะมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะสาดแข้งโต้ไล่แขนเหลี่ยมเชิงดีนะมวยคู่นี้มันนะผมมองว่ามันเลยนะถามผมว่าผมชอบคู่ไหนนะเอาแหละทางด้าน9ล้านเนี่ยเป็นมวยสาดแข้งโต้ไล่แขนดีนะครับนะเหลี่ยมเชิงใช้ได้จะเจอกับทางด้านเจ้าฉัตรชัยเองก็เป็นมวยประมาณมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักนะครับนะต่อยแรงฝังหน้าฟันศอกฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะคู่เนี้ยผมชอบไปที่เจ้าฉัตรชัย ISS ยิมนะผมมองว่า เขาเตะหนักแรงนะครับเตะไอ้หนักแรงพอๆกันแหละแต่ผมมองว่าลูกฝังหน้าลูกหลักเหลี่ยมยังอยู่ที่เจ้าฉัตรชัยนะครับนะผมมองว่า หลักเหลี่ยมเขาใช้ได้นะเจ้าฉัตรชัยนะส่วนคู่เอกของรายการนะครับนะคู่เอกของรายการก็คือทางด้านเจ้าโมฮอคเงาะบางกะปิเจอกับทางด้านเจ้าสองฝั่งโขง FA Group นะครับนะเจ้าโมฮอคเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะ เจ้าของส่วนสูง 176 เซนอายุ 25 ปีเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะซ้อมสอสมหมายอยู่แล้วนะเขาว่า เขาอยู่สอสมหมายนะเป็นมวยฝีมือสูงยาวเข่าดีนะเปิดเกมสาดแข้งในแน่นโยนแทงบู๊ปลายมั่นคงนะโหในนี้แน่นหนึบนะเข่าโยนเข่าอะไรก็ได้นะทางด้านโมฮอคส่วนมาดูคู่ชกของเขาก็ไม่ใช่ใครนะสองฝั่งโขง FA Group นะครับนะมาจากจังหวัดหนองคายนะเจ้าของส่วนสูง170 เซน นะครับนะ เจ้าของส่วนสูง170 เซนอายุ 22 ปีนะครับนะชกมาไม่ต่ำกว่า100 ครั้งนะเป็นมวยเข่านะมวยตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผ่านเวทีใหญ่มาทั้งคู่นะครับนะมวยเข่าเตะหนักวงในปั้มตีเหลี่ยมดีเชิงดีนะครับนะมวยตัวนี้ ปลายเนี่ยผมมองว่าแข็งแกร่งกว่าเจ้าโมฮอคนะผมมองว่าเจ้าโมฮอคเนี่ยต่อย5ยกเนี่ยปลายเนี่ยมีสะดุดมั่งมีอะไรมั่งมวยตัวนี้ผ่านเวทีใหญ่มาทั้งคู่นะผ่านวันลุมพินีมาทั้งคู่นะผมมองว่าเอาแหละ เชิงดีเตะหนักอยู่ที่เจ้าโมฮอคนะแต่ถ้าเหลี่ยมเชิง แข็งแกร่งอยู่ที่ทางด้านสองฝั่งโขงผมมองว่าความเก๋าอยู่ที่เจ้าโมฮอคนะความเก๋าอ่ะผมให้เจ้าโมฮอคนะผมมองว่าผ่านกระดูกมวยเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะนะถามว่าสองฝั่งโขงผ่านเบอร์ใหญ่มาไหมก็มีนะครับก็มีผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาบ้างนะแต่ผมมองว่าเบอร์ใหญ่ๆที่โมฮอคผ่านมาผมมองว่าดีฝ่าสองฝั่งโขงแต่วันนี้มันมาชกมวย5ยกนะครับนะกลับกันมาชกมวย5ยก ผมมองว่าความฟิตร่างกายก็มีผลนะผมมองว่า ชอบไปที่สองฝั่งโขงนะผมมองว่าปลายแข็งแกร่งดีฝ่าเจ้าโมฮอคนะไม่ค่อยหมดซ้อมดีเด็กขยันนะครับนะเจ้าสองฝั่งโขงเนี่ยซ้อมดีเป็นเด็กขยันนะก็ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะศึกมวยไทยพลังใหม่นะผมก็ชอบอยู่ประมาณนี้นะส่วนตัวผมก็ ชอบประมาณนี้นะครับนะใครชอบก็ตามผมนะใครไม่ชอบก็สวนไปนะครับนะแล้วก็มาดูกันว่าของผมกับของคุณเนี่ยใครจะเข้ามากกว่ากันนะครับนะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆมวยเด็ดๆแบบนี้นะครับนะก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะส่วน ใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะเข้ากลุ่มผมนะซุปเปอร์ VIP นะครับนะมวยหูจากเซียนโตนะครับนะ สู้ทุกตู้บูทุกศึกนะในกลุ่มนี้มีหมดนะไม่ว่าจะซิกกรรมการนะซิกนักมวยเซียนใหญ่อยู่ฝั่งไหนมีแนวโน้มออกฝั่งไหนกลุ่มนี้มีหมดนะครับนะแอดมาที่ SM888 ย้ำนะครับใส่แอดนำหน้าแล้วก็ SM888 นะครับนะแอดมาได้เลยนะมีทุกสู้มีทุกคู่บู๊ทุกศึกสู้ทุกหูนะครับนะขอบคุณครับ